พลเอกประยุทธ์ส่งพวงหรีดอาลัยคุณแม่วัย 99 ของพิธีกรชื่อดัง จากเหตุการณ์สุดเศร้าที่ ม้าออนภา สูญเสียบุคคลสำคัญที่สุดในชีวิตอย่าง คุณแม่ประมวลแสงสาคร ที่เสียชีวิตลงอย่างสงบในวัย 99 ปีกำหนดการวันที่ 4 สิงหาคม มีพิธีรดน้ำศพคุณแม่ประมวลที่ศาลา 4 วัดธาตุทองพระอารามหลวงถนนสุขุมวิทแขวงพระโขนงเหนือ เขตวัฒนากรุงเทพมหานครและจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมระหว่างวันที่ 5-10 สิงหาคม 2566 เวลา 18:30 น.และมีพิธีฌาปนกิจวันที่ 13 สิงหาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกาที่เมรุหน้าวัดธาตุทอง ล่าสุดทางด้านม้าออนภาได้โพสต์ภาพบรรยากาศของงานคุณแม่ลงอินสตาแกรมส่วนตัว @maonapa พบว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีได้ส่งพวงหรีดมาแสดงความอาลัยกับครอบครัวด้วย ทางทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ